หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ มุดน้ำยิงปลา ฝุ่นอาวุธเพิ่นนะครับ เอารอลุ้นกันพี่น้องครับ สิหมานบ่ เซียนเต้กับเซียนเดียว เดียว เดียว
โดดเบิ่งปลา
นั่นเดี๋ยวลอยลองลอง
มันโตก็ยังกินได้มันโตก็กินบ่ได้ มันบอกว่ายังไงดี
มันสิถือกหญ้าเขาแล้ว เห็นไหม มันถือกหญ้าเขาหรือถือเขาช็อต
แต่มันกินบ่ได้ เอ๊ะแต่มันก็กินได้
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์คือเก่าเด้อพี่น้องครับ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ มุดน้ำยิงปลา ฝุ่นอาวุธเพิ่นนะครับ เอารอลุ้นกันพี่น้องครับ สิหมานบ่ เซียนเต้กับเซียนเดียว เดียว เดียว
กาบ่กาแล้วกูตีเนี่ย
เดียวเดียวกับเดียวคือกันปะ เดียวอะไรเดียว เดียวบ่แม่นนะเดียว
ถือถือ
เส้นเดียว
ถือถือ แต่มันกูบอกมาวะ
นี่นะครับรอลุ้นพี่น้องครับนะครับหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ
บ่ออกเว้ย หายังมาระเบิดหินหลวงหน้าตี
หา ไอ้
เออ
งมป่ายิงป่านี่ลำห้วยคือเก่าพี่น้องครับนี่ เหมือนเดิม
ว่าให้มาหนองเอาไปอีกไปอีกแบบ
สองตัวนี้จิ้มจุ่มกันมานะครับ นี่จิ้มจุ่มมาละ จิ้มจุ่มมาเล่นน้ำอ๋อจุ่ม
มันมันบ่อยู่มันสิได้บ่ล่ะ มันบ่เห็นว่างไง ผมบ่กล้าเป็นไว้ น่าร้ายครับ
ถึกหญ้าเขาเลย นั่น ปรากฏหน่อย
เกือบผมจะน่ะ มัน โดดเบิ่งปลา
นั่นเดี๋ยวลอยลองลอง
มันโตก็ยังกินได้มันโตก็กินบ่ได้ มันบอกว่ายังไงดี
มันสิถือกหญ้าเขาแล้ว เห็นไหม มันถือกหญ้าเขาหรือถือเขาช็อต
แต่มันกินบ่ได้ เอ๊ะแต่มันก็กินได้บางตัวกินบ่ได้ นี่ตัวคอแขนกันเหรอ
โอ้ โอ้
ปลาตายไปแล้ว
มุด มุดยิ่งเลย ปร ปรากฏเยอะแยะ
ปรากฏว่าไม่มีปลา หนังคุณครับ
ผู้ใดเฮ็ดคุณ
เดียวจะเสื่อนสมอง
นั่นน้ำใสๆนะ บ่หมาน ไม่หมานไม่หมาน
ไปดีบ่มันว่ามันจะว่ามือต่อมามันนั่งเสียดายว่าซั่นปานปลาตรงนี้พวกลงลง เมื่อไหร่ได้สิ
ป่าอยู่ไสอีก
อยู่เถอะ
อยู่วัด
มันใกล้สิฮอดวัด
<laughs>
มึงเอา
บอกไปเอามิม
มึงจะไปเอาหมี
โอ้
เรื่องอะไรมีประกอบ เอามา โอ้ยจะเกาะหากิน หาซื้อ
บ่หมาน ตัวหนึ่งก็บ่ได้ ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยก็บ่มี
หนามันคุณ อ๋อพอ
ฮะ ใส่โซ่ปืนนะ โอ้ <laughs> ไม่คือ
โอ้เอาสิ
ไม่คือ ไม่คือ หาอยู่หากินพี่น้องครับ
เขาว่าปั่นจักรยานเก่งนะสิ เนี่ยเขาว่าปั่นจักรยานเก่งเลย
เอาปืนมายิง บ่หมานบ่หมาน บ่ได้จักตัว โอ้ย คือเป็นแบบนี้วะ เอ
มือมาก
อ ว่าเด้อ ไม่
บอกว่าแสกินน้ำปลา
เออบ่หมานเลย <laughs> บ่ได้จักโตเลยว่ะโอ้ เงินน่ะ <laughs> เออ นี่นะครับพี่น้องครับ มันคือเป็นแบบนี้บ่หมานนะแท้วะ เอาพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องทั้งนี้สกอนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้เราเด้อพี่น้องครับง่ายไหมพี่น้องครับไป พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ยเลย นี่นะครับบองมุด น้ำมันขุ่นมุดไปได้แล้วนะครับ ปลาน่ะมีนะครับ ปลาน่ะมีแต่ว่า มันเข้าไปอยู่ในใต้หิน เออมันเข้าไปอยู่ในใต้หินมัน เอายากครับที่ได้ก่อนหน้านี้คือเฮาสระอยู่ทางพุ่นนะครับ เฮาสระแล้วมันก็ น้ำมันบกบัดเนี้ยมื้ออื่นมาสมมุติว่าเฮาสระมื้อนี้มื้ออื่นมาน่ะ มันสิออกมานะครับ มันจะออกมานะครับ ออกมาแล้วก็นอน แห้งอยู่นอนตายอยู่นะครับ แต่ตรงนี้น้ำน้ำยังมันเป็นแอ่ง ซื่อกับหลังบ้านนี่แหละครับ มันเป็นแอ่ง มันก็บ่บกนะมันก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ มันก็อยู่จั่งซี้ แต่บ่รู้อาจสิอยู่จนฮอดน้ำ ขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่น้ำขึ้นมาน่ะโอ้ยม่วนพี่น้องครับก็น้ำขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมสิพาใส่มองเลย กางมองเลย นี่นะครับพี่น้องครับ